สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้เข้ามาฟังคลิปจากช่องสาระธรรม สำหรับพอดแคสต์ชุดตำนานเรื่องเล่า เกร็ดความรู้เรื่องลี้ลับในคลิปนี้ จะเสนอเรื่อง หลวงปู่คำคะนิง จุลมณี พิสูจน์พระพุทธรูปทองคำใต้น้ำ เรามารับฟังด้วยกันนะคะ หลวงปู่คำคะนิง จุลมณี พิสูจน์พระพุทธรูปทองคำใต้น้ำ หลวงปู่คำคะนิงได้เคยธุดงค์อยู่ในเขตราชอาณาจักรลาว ด้วยพอใจในความสงบวิเวก เหมาะที่จะบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะในลาวอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขาลำเนาไพร หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านอยู่ห่างๆกัน ไม่พลุกพล่าน หลวงปู่ธุดงค์มาถึงเมืองบูรพา ก็ได้ยินชาวบ้านโจทย์ขานกันว่า ที่แม่น้ำสายหนึ่งที่เป็นแม่น้ำกว้างและลึกมาก ตรงบริเวณน้ำลึกที่สุดนั้น มีพระพุทธรูปองค์มหึมา จมอยู่ก้นแม่น้ำ วันดีคืนดีจะมีแสงสว่างพวยพุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำนั้น แสงเจิดจรัสเป็นฉัพพรรณรังสี สว่างไสวไปทั่วอาณาบริเวณโดยรอบ หลวงปู่คำคะนิงรับฟังเช่นนั้น ก็เกิดความสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ จึงตกลงใจจะไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง หลวงปู่ได้เดินทางมาถึงใกล้บริเวณแม่น้ำ ซึ่งคนเชื่อว่าตรงกลางแม่น้ำแห่งนี้ มีพระพุทธรูปทองคำจมอยู่ หลวงปู่จึงตัดสินใจจำพรรษาที่นี่ เพื่อต้องการดำน้ำลงไปพิสูจน์ ให้เห็นพระพุทธรูปทองคำให้ได้ ในพรรษาแรกนั้น หลวงปู่ได้เตรียมตัวอย่างดี ด้วยการดูแลรักษาสุขภาพจนแข็งแรงพอสมควร เมื่อเห็นว่าร่างกายพร้อมแล้ว หลวงปู่คำคะนิงก็ทำพิธีตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมี พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เทพยดา พญานาค พญาครุฑ พระแม่ธรณี และพระแม่คงคา โปรดรักษาให้พ้นภัยทั้งหลาย เพราะเจตนาที่จะดำลงไปดูพระพุทธรูปทองคำครั้งนี้ ไม่ใช่ด้วยเจตนาโลภหลง หรืออยากได้มาเป็นสมบัติของตนเองแม้แต่น้อย เพียงต้องการลงไปดูพระพุทธรูปทองคำให้เห็นด้วยตาตัวเองเท่านั้น ครั้นเมื่ออธิษฐานจิตจบสิ้นแล้ว หลวงปู่ได้นำเหล็กแหลมสั้นๆติดตัวไปด้วย คิดว่าถ้าจำเป็นต้องขุดหรือแงะ จะได้ใช้เหล็กแหลมนี้เป็นประโยชน์ เมื่อหลวงปู่ดำลงไปแล้ว ปรากฏว่าน้ำลึกมาก รู้สึกปวดแก้วหูจนทนไม่ไหว จึงต้องขึ้นสู่ผิวน้ำ และยังต้องรักษาตัวนานนับเดือน อาการเจ็บหูถึงได้หายไป ถึงกระนั้น หลวงปู่ก็ไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจในการลงไปพิสูจน์ เข้าพรรษาที่สอง หลวงปู่เห็นว่าร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีขึ้นแล้ว ท่านจึงดำลงไปในแม่น้ำอีกครั้ง แต่ยังไม่ทันถึงก้นแม่น้ำ ท่านก็ต้องกลับขึ้นมาอีก เพราะมีอาการเจ็บปวดแก้วหูจนทนไม่ไหว และคราวนี้ หลวงปู่ก็ต้องรักษาตัวเป็นเดือนเหมือนในครั้งแรก แต่หลวงปู่ก็ไม่ท้อแท้ ไม่ละความพยายามในการจะดำน้ำลงไปอีกให้ได้ เข้าพรรษาที่สาม หลวงปู่คำคะนิงก็ดำลงไปอีก แต่ก็ไม่สำเร็จเช่นเดิม เนื่องจากแรงกดดันของน้ำ ทำให้ท่านเจ็บปวดแก้วหูสุดทน หากเป็นผู้อื่นคงเลิกรายอมแพ้ไปแล้ว แต่สำหรับหลวงปู่ไม่ยอมสิ้นมานะ เมื่อเข้าพรรษาที่สี่ หลวงปู่คำคะนิงได้ทำพิธีตั้งจิตอธิษฐาน ขอบารมีคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้คุ้มครองเช่นทุกครั้ง แล้วตั้งจิตอย่างตั้งมั่น ท่านก็ดำดิ่งลงสู่ก้นแม่น้ำ และด้วยพลังจิตที่หาญกล้า คราวนี้ อาการปวดแก้วหูก็ไม่ปรากฏ ท่านจึงดำลงไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่ถึงก้นแม่น้ำ เท้าของหลวงปู่ ก็เหยียบเข้ากับสิ่งหนึ่ง เมื่อพิจารณาดูแล้วปรากฏว่า ท่านกำลังยืนอยู่บนพระอังสะ ของพระพุทธรูปองค์ใหญ่โดยไม่รู้ตัว หลวงปู่ประมาณว่า พระพุทธรูปทองคำองค์นี้ ต้องมีความสูงไม่ต่ำกว่า 20-30 เมตรเป็นแน่ ส่วนความใหญ่โตของพระพุทธรูปนี้ มหึมายากจะประมาณ แม้หลวงปู่อยู่ใต้น้ำก็จริง แต่ก็สามารถมองรอบด้านได้อย่างชัดเจนพอสมควร ทั้งนี้เพราะบริเวณรายรอบพระพุทธรูปทองคำ มีแสงของทองคำส่องสว่างเป็นปริมณฑล เวลาพื้นน้ำกระเพื่อมไหวนั้น รัศมีของทองคำก็ส่องกระทบ มองดูคล้ายฟ้าแลบ แปลบปราบอยู่ตลอดเวลา มองไปด้านหลังของพระพุทธรูปทองคำ ต่ำลงไปที่ก้นแม่น้ำ เห็นปากอุโมงค์ใหญ่ปรากฏอยู่ และที่ปากอุโมงค์นั้น มีปลาขนาดใหญ่มหึมาอยู่หลายตัว ว่ายวนเวียนอยู่ ประหนึ่งคอยพิทักษ์รักษาปากอุโมงค์ไว้ ปลาที่หลวงปู่คำคะนิงเห็นอยู่นั้น ใหญ่โตมโหฬารยิ่งกว่าปลายักษ์ ปากที่อ้ากว้าง สามารถฮุบคนได้ทั้งคนในลักษณะขวางได้สบายสบาย จากรัศมีแสงทองคำที่ส่องไปถึงในอุโมงค์กว้างใหญ่นั้น ทำให้มองเห็นสิ่งอัศจรรย์ ซึ่งหลวงปู่ ไม่คาดคิดว่าจะเจอ นั่นก็คือ มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในอุโมงค์ ลำตัวท่อนบนเหมือนคนทั่วไป แต่ท่อนล่าง ตั้งแต่เอวลงมาเป็นปลา หลวงปู่แปลกใจและสงสัยว่า ใต้น้ำเช่นนี้ มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้อย่างไร ท่านจึงตัดสินใจว่ายไปยังปากอุโมงค์เพื่อขอดูให้ถนัดตาว่า คนครึ่งปลาที่เรียกกันว่าเงือกนั้นเป็นอย่างไร เมื่อหลวงปู่คำคะนิง ว่ายเข้าไปใกล้ปากอุโมงค์ พวกปลายักษ์ได้แสดงอาการไม่ยินยอมให้หลวงปู่เข้าไปในถ้ำ โดยพวกมันว่ายรี่เข้ามาปิดกั้นปากอุโมงค์ไว้ ทันใดนั้น ก็เกิดปรากฏการณ์อันไม่คาดคิด นั่นคือแสงสว่างจากพระพุทธรูปทองคำด้านบน ได้หายไปดื้อๆ หลวงปู่จึงแหงนหน้าขึ้นไปดู ก็เห็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ตัวใหญ่มหึมา คล้ายกับปลากระเบนหรือนกยักษ์ กำลังลอยอยู่เหนือศีรษะท่าน ความมืดใต้น้ำที่ท่านเผชิญอยู่นี้ เป็นเพราะลำตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้กั้นแสงเอาไว้ และสัตว์ตัวนั้นก็กำลังได้ทิ้งตัวของมันลงมาทับร่างของหลวงปู่อย่างรวดเร็ว ขณะนั้นหลวงปู่คำคะนิงตกลงไปถึงก้นแม่น้ำ ท่านพยายามจะคลานหนี แต่สัตว์ประหลาดตัวนั้นกลับกดน้ำหนักตัวของมัน ทับลงมาประหนึ่งจะให้ร่างของท่านบี้แบนอยู่ตรงนั้น หลวงปู่คำคะนิง ไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่เอามือยันสัตว์ประหลาดตัวนั้นเอาไว้ จนกระทั่ง ท่านควานมือไปถูกส่วนหนึ่งของลำตัวของมัน ท่านรู้สึกถึงการเต้นตุบๆ คล้ายกับหัวใจเต้น เวลานั้นเอง หลวงปู่ก็รู้ว่า สัตว์ประหลาดนี้เป็นนกยักษ์ เนื่องจากตัวของมัน ห่อหุ้ม ด้วยขนลักษณะเหมือนขนนก และขณะที่ท่านกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความตาย พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดอยู่นั้น หลวงปู่จึงใช้เหล็กแหลมสั้น ที่ถือติดมือมาแทงสวนขึ้นไป โดยมิได้มีเจตนาฆ่าสัตว์นี้ คิดเพียงว่าให้มันเจ็บ จะได้ผละออกจากตัวท่านไป ทันใดนั้น นกยักษ์ก็ทะยานพรวดขึ้นไป คล้ายกระพือปีก ทำให้เกิดแรงดึงดูดร่างของหลวงปู่ตามขึ้นไปด้วย ก่อนที่หลวงปู่จะขึ้นสู่ผิวน้ำ มีชาวบ้านกำลังพายเรือหาปลาอยู่ใกล้ชายฝั่ง ชาวบ้านพวกนั้นต่างตกใจสุดขีด เพราะจู่ๆก็เกิดเสียงตูม สนั่นหวั่นไหวขึ้นกลางแม่น้ำ ประหนึ่งมีระเบิดตกลงมา แล้วปรากฏคลื่นใหญ่ กระจายม้วนเข้ากระแทกฝั่งทั้งสองด้าน และที่กลางแม่น้ำ ชาวบ้านเห็นหลวงปู่คำคะนิงลอยคออยู่ ท่ามกลางเกลียวคลื่น พวกนั้นจึงรีบพายเรือไปช่วยหลวงปู่ให้ขึ้นมาบนเรือ แล้วพากลับเข้าฝั่ง ชาวบ้านได้ถามหลวงปู่ว่า เหตุใดท่านถึงมาโผล่ที่กลางแม่น้ำ หลวงปู่ได้แต่ตอบเลี่ยงๆไป และท่านก็ถามชาวบ้านว่า เห็นอะไรผุดขึ้นจากแม่น้ำบ้าง ชาวบ้านก็บอกไม่เห็นอะไร นอกจากเสียงดังคล้ายระเบิดตก แล้วก็เกิดคลื่นใหญ่ซัดกระแทกเข้าหาฝั่ง เมื่อหลวงปู่คำคะนิงกลับมาถึงกลด เปลี่ยนผ้าอาบน้ำแล้ว มาห่มครองจีวรจนเรียบร้อย ท่านก็เข้าเจริญสมาธิ เพื่อดูว่านกยักษ์นั้นเป็นอะไร เหตุใดจึงลงไปน้ำลึกเช่นนั้น ในเวลาต่อมา หลวงปู่ได้ทราบว่า สัตว์ตัวนั้นเป็นพญาครุฑ หรือพระอุปคุตจำแลงแปลงร่างลงไปช่วยท่าน น่าเชื่อว่า อันตรายกำลังจะบังเกิดแก่หลวงปู่ในขณะนั้น หากหลวงปู่ดึงดันเข้าไปในอุโมงค์ใต้น้ำให้ได้ เนื่องจากเงือกและปลายักษ์ ที่เฝ้าถ้ำเหล่านั้น คงไม่ไว้ชีวิตท่านแน่ และด้วยเหตุนี้เอง หลวงปู่คำคะนิงจึงนับถือพระอุปคุตอย่างที่สุด เมื่อถึงคราวคับขัน หรือเจอเหตุการณ์ร้ายแรงใดๆ ท่านจะต้องอาราธนา อธิษฐานขอให้ท่านช่วยทุกครั้ง สำหรับการลงไปดูพระพุทธรูปทองคำก้นแม่น้ำ ไปพบปลายักษ์และเงือกอยู่ในอุโมงค์ใหญ่ กระทั่งพระอุปคุต หรือพญาครุฑช่วยชีวิตท่านเอาไว้ หลวงปู่คำคะนิง สรุปถึงความอัศจรรย์อีกข้อหนึ่งในตอนท้ายว่า อยู่ใต้น้ำถึง2 ชั่วโมง ไม่รู้ว่า หายใจใต้น้ำเป็นเวลานานๆอย่างนั้น ได้อย่างไร ปาปานัง อการนังสุขขัง การไม่ทำบาปทั้งหลายเป็นความสุข คัมภีร์ขุททกนิกาย ธรรมปฐกถา สำหรับเรื่องราวหลวงปู่คำคะนิงจุลมณี พิสูจน์พระพุทธรูปทองคำใต้น้ำในคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ช่องสาระธรรมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และสำหรับท่านผู้ฟังที่อยากจะรับฟังตอนอื่นๆของตำนานเรื่องเล่า เกร็ดความรู้เรื่องลี้ลับ สามารถเลื่อนลงไปดูที่รายละเอียดด้านล่างของคลิป ในส่วนของพอดแคสต์ได้เลยนะคะ แอดมินได้อัปเดตตอนอื่นๆไว้ให้ทุกท่านได้รับฟังอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุขกายสุขใจ บุญรักษา พระคุ้มครองค่ะ